เรามาปฏิบัติภารกิจ วันนี้มามอบขวัญและกำลังใจให้พี่น้องทหารเราค่ะ แหม สองวันที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น วันแรกพี่สมหมายนี่ได้ใจมากเลยนะคะ แตะใบหน้าเหม็นไป แม้เอากันจะเป็นอันตาย จะให้มาขึ้นโรงพักนะทำเหมือนเกรงใจเขมร ปะโทแต่เมื่อวานนี้เป็นยังไงคะ อีเหม็นมาผลักเจ้าหน้าที่ทหารของเราในขณะปฏิบัติหน้าที่ไปเอาตัวมันมาด้วยยอมไหม วันนี้นะคะเราเตรียมพวงมาลัยมานะคะพวงละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ เพื่อมอบให้กับสองทหารกล้าของเราที่มีวดที่โดนใจเรามากๆเลย คนแรกนะคะที่บอกว่า ที่บอกว่า
ทำไมเราจะยืนตรงนี้ไม่ได้
ทำไม
จะยืนตรงนี้
ทำไมจะยืนตรงนี้ไม่ได้ ก็มันแผ่นดินไทยนี่ว่า คนที่สองนะคะที่บอกว่าจะถอยไม่ถอย ไม่ถอยกูยิง